City พันครับในปี 2026 นะผมมองว่ายังน่าใช้อยู่แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนาะหล่อจริงๆกับ City Hatchback คันนี้ครับโปรเจคเตอร์นะเป็นลูกแก้วแบบนี้นะครับผมก็คือเพียงพอต่อการใช้งานครับ body Hatchback ด้านท้ายเป็นท้ายตัดแบบนี้เนาะหลายท่านน่าจะทราบอยู่แล้วเนาะ multifunction มีมาให้ในพวงมาลัยเนาะเบาะผ้าผู้ชมครับเบาะผ้านะทรงสปอร์ตนะตั้งแบบนี้ ได้อีกด้วยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันนะที่เป็นฟีเจอร์เด็ดๆของทาง City เลยนะครับเจ Regent Home Car ครับวันนี้มีร่มมานำเสนอ 1 คันคุณผู้ชมครับจะเป็นตัวของ Honda City นะครับเป็นตัว 1.0 S Plus ครับโมเดลที่ได้ไปนะเป็นโมเดลปี 2022 นั่นเองนะครับซึ่งสีคุณผู้ชมครับนี่สีเทาดำนะดีไซน์สุดเท่เลยนะครับซึ่งในตัว S Plus เนาะก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของทาง City Hatchback นั่นเองนะครับซึ่งก็ออปชันที่มีมาให้ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับผมไฟหน้าที่มีไฟ daytime นะผมไฟหน้าจะเป็นแบบว่าเป็นโปรเจคเตอร์นะเป็นลูกแก้วแบบนี้นะครับผมก็คือเพียงพอต่อการใช้งานครับสีเทาดำสุดสวยนะแล้วก็ไฟ fog lamp ต่างๆก็คือติดตั้งมาให้เรียบร้อยเดิมๆจะไม่มีนะอันนี้เราใส่มาให้นะครับ grille หน้าหรือกระจังหน้าชมครับจะมีการเล่นสี two-tone นะครับจะมีสีดำตัดกับสีโครเมียมนะครับก็คือสวยเลยนะครับด้านข้างคุณผู้ชมครับจะได้เป็นล้อแม็กเนาะรายนี้นะครับผมเป็นสี silver นะขอบ 15 นิ้วนะครับยางเบิกให้ใหม่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากให้ผมอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับเปลี่ยนจากล้อเดิมนะครับเป็นล้อแต่งอัปเกรดเพิ่มเติมให้ได้นะครับขยับตัวต่อไปคุณผู้ชมครับกระจกนี่เป็นกระจกที่ปรับไฟฟ้านะครับแต่เป็นการพับมือแบบนี้ครับ แต่ปรับไฟฟ้ามีมาให้นะคุณผู้ชมสีเทาดำรอบคันนะปุ่ม Honda Access มีให้ครบนะ นี่ keyless ต่างๆใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับล็อกรถครับ ปลดล็อกรถครับ แค่นี้เองนะครับกันศาสตร์ตรงรุ่นนะติดตั้งเพิ่มเติมมาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะดูโครงสร้างคุณผู้ชมครับดึงมาเลยนี่เป็นไงผู้ชมครับโครงสร้างสปอตต่างๆเรียงตัวสวยนะครับผมเพจต่างๆผู้ชม นะครับเรียงตัวสวยชิดครับนะครับไม่มีการแงะแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับรถทุกคันของเรานะจะมีส่วนของใบ certify ให้หรือใบ certificate นะครับเพื่อรับประกันว่ารถของเราทุกคันจะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมต่อหรือว่ากรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับอ่ะดูห้องแถว2ผู้ชมนะครับ เปิดมา นี่เป็นไง สปอตต่างๆสวยๆนะครับตัวเป็นตัวรถแฮชแบ็กเนาะซึ่งแฮชแบ็กอ่ะผมส่วนตัวชอบมากกว่าตัวซีดานเนาะนะครับอ่ะดูด้านท้ายผู้ชมครับ body hatchback ด้านท้ายเป็นท้ายตัดแบบนี้เนาะหลายท่านน่าจะทราบอยู่แล้วเนาะไฟนะครับเป็นแบบ guide lighting เสาอากาศเป็น shark fin สปอยเลอร์ตรงรุ่นต่างๆมีมาให้ครบนะครับเปิดมาคุณผู้ชม โช้คซับแรงต่างๆเนาะใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะไม่มีน้ำมันรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นนะครับฝาหลังไม่เคยถอดคุณผู้ชมสวยๆเลยแบบนี้นี่สีบางเดิมรอบคันนะครับเปิดมาอุปกรณ์ต่างๆคุณผู้ชมครับ มีมาให้ครบยางอะไหล่มาให้ครบนะหลุมอะไหล่เดิมนะครับอันนี้คือรถเดิมนะครับผมอ่ะด้านหลังสวยแล้วเดี๋ยวเราดูส่วนถัดไปการด้านขวามือคุณผู้ชมครับ สี นะครับผมบางเดิมรอบคันเนาะดูโครงสร้างกันคุณผู้ชมครับ ดึงมานี่เป็นไงโครงสร้างต่างๆสวยๆเลยคุณผู้ชมนะฮะคันนี้โครงสร้างสวยคุณผู้ชมนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนเห็นคลิปนี้แล้วอ่ะอยากให้ผมทำการแต่งคันนี้ให้บอกได้นะเนี่ยไม่ว่าเป็นการใส่ชุดแต่งรอบคันเนาะเปลี่ยนแม็กใส่โช้คหรือจะเป็นการใส่ท่อก็ทำให้ได้นะครับ ราคาค่อยพูดคุยกันไม่ใช่ปัญหาครับนี่สปอตต่างๆครบสวยๆนะครับสติ๊กเกอร์ด้านข้างคุณผู้ชมครับสติ๊กเกอร์ด้านข้างอยู่ครบคันแบบนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดดูหัวใจหลักกันคุณผู้ชมครับเครื่องยนต์นะครับ3สูบแถวเรียง VTEC Turbo ประหยัดแล้วก็แรงคุณผู้ชมนะเทียบกันในคลาสเนี่ย City พันเนี่ยแรงสุดในคลาสคุณผู้ชมครับ อ่ะเปิดมาดูห้องเครื่องคุณผู้ชม นะครับ3สูบ VTEC Earth Dream ต่างๆนะสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยโครงสร้างต่างๆเดิมทุกจุดคุณผู้ชมนะครับ นะประมาณนี้คุณผู้ชมครับในส่วนของพวกของเหลวก่อนการส่งมอบคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราทำการดูให้นะว่าถ้าเกิดน้ำมันเครื่องขาดน้ำมันเกียร์ขาดเนี่ยทำการเปลี่ยนให้ใหม่เนาะแต่ถ้าเกิดยังไม่ขาดอาจจะไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราย้ายไปด้านในครับมาดูออปชันด้านในกันว่ามีอะไรให้บ้างครับอ่ะชมครับเราเข้ามาภายในห้องโดยสารแล้วเนาะมาสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ครับ โอเคชึ่งเดียวติดคุณผู้ชมนะครับอุ้ยแอร์แรงจัง อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าออปชันเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับคันนี้เลขไมล์คุณผู้ชมครับอยู่ที่ 130,000 กิโลนะครับผมเป็นไมล์แท้ไมล์ศูนย์ไมล์เดิมนะครับไม่มีการกลับไม่มีการกรอใดๆทั้งสิ้นเนาะตัว S Plus ครับเป็นตัวเริ่มต้นที่ผมแจ้งข้างต้นไปออปชันที่มีมาให้เบื้องต้นจะเป็นในเรื่องของ Push Start ก็คือมีมาให้ครบนะครับ Multi Function มีมาให้ในพวงมาลัยเนาะนะครับวัสดุพวงมาลัยจะเป็นการหุ้มหนังยูรีเทนคุณผู้ชมครับในส่วนของระบบปรับอากาศครับเป็น L Auto เฉยๆคุณผู้ชมนะครับแรงลมฉ่ำๆนะครับแอร์ฉ่ำรอบคันนะครับส่วนเครื่องเสียงเนี่ยเป็นแบบคลาสสิกอยู่นะครับแต่ยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะรับสายโทรเข้าออกได้อยู่นะครับเบาะ นะเป็นเบาะผ้าคุณผู้ชมครับเบาะผ้านะทรงสปอร์ตนะแต่เบื้องต้นในปีกเบาะด้านซ้ายนี่ไม่มีเสียทรงเลยนะครับสภาพพร้อมใช้งานมากเนาะเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งรุ่นนะที่แบบว่าใครกำลังเล็งๆว่าอยากเอารถสักคันหนึ่งเอาไปใช้งานครับผมว่า City คันนี้คือตอบโจทย์นะครับไม้บังแดดครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยใหม่กริปนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเครื่องหน่อยผู้ชมครับฟังเสียงเครื่องยนต์การ3สูบแถวเรียง 1,000 เทอร์โบนะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมครับเครื่องยนต์ต่างๆนะเดินนิ่งๆนะครับด้วยความเป็นเครื่อง3สูบคุณผู้ชมครับเสียงมันจะแบบประมาณนี้แหละจะค่อยๆขึ้นนะครับอ่ะเบื้องต้นด้านหน้าประมาณนี้ออปชันไม่มีอะไรเยอะคือมีเพียงพอต่อการใช้งานครับไม่ว่าเป็นในส่วนของ Push Start Air Auto Gear Auto Bluetooth ต่างๆคือเพียงพอต่อการใช้งานเนาะอ่ะเดี๋ยวเราครับย้ายไปด้านหลังกันมาดูความอเนกประสงค์ความกว้างขวางกันครับมาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามานั่งภายในห้องโดยสารแถว2กันดูนะครับ โอเค ผมมีส่วนสูงที่175คุณผู้ชมครับ legroom เบื้องต้นนะกว้าง กว้างเลยนะ headroom กรณีนั่งหลังตรงผู้ชม ศีรษะผมเกือบเกือบติดนะ แต่ไม่ติดเกือบเกือบเมื่อปรับเราเอนลงเล็กน้อยเนาะศีรษะก็คือเหลือประมาณหนึ่งนะครับด้วยความเป็นรถแฮชแบ็กครับจะมีหลังคาตัดนิดหนึ่งเรื่องปกติเนาะแต่เบื้องต้นครับก็คือกว้างนะกว้างนั่งสบายมากผู้ชมครับเบาะผ้าแถว 2 ก็คือสวยพร้อมใช้นะครับวัสดุคือสวยไม่มีฉีกขาดเลยปีกเบาะสวยนะครับนั่งตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยเรียนตามตรงคุณผู้ชมถ้าเกิดคนสูงแบบผมเนี่ยนั่งลำบากตรงๆเลยนั่งลำบากเพราะศีรษะติดมากนะครับแต่ถ้าเกิดโดยสาร4ท่านนะครับสบายๆตอบโจทย์แต่ถ้าเกิดตรงกลางเนี่ยอาจจะต้องเป็นแบบว่าเด็กๆหน่อยนะ baby นั่งได้อยู่นะครับการพับเบาะนะเป็นเสน่ห์ของ Honda City อยู่แล้วนะครับพับได้แบบนี้ เรียบเนียนเลยเหมือนตัวของ Jazz GK Jazz GE GD เนาะคือพับเป็นเรียบเนียนเลย แล้วด้วยความเป็นเบาะแบบอเนกประสงค์พับนอนได้เสร็จใช่ไหมผู้ชมครับ สามารถทำการพับตั้งแบบนี้ ได้อีกด้วย เออนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันนะที่เป็นฟีเจอร์เด็ดๆของทาง City เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราครับผมไปสรุปราคากันครับเลยผ่อนโปรโมชั่นเนาะที่ดิเจนจัดให้คุณในวันนี้ครับเป็นไงครับผู้ชมครับกับทาง Honda City นะที่ผมนำมาเสนอวันนี้เนาะกับราคาสุดพิเศษครับ 435,000 บาทเท่านั้นครับเรทผ่อนต่อเดือนอยู่ประมาณสัก 7,000 บวกลบนะครับขึ้นอยู่ที่เครดิตของลูกค้าและคันนี้ครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่แล้วเนาะหากใครกำลังตามหาอยู่นะครับฝากพิจารณาเลยนะติดต่อเรามาได้เลยด้านล่างนี้ครับ @YT Regent ครับหรือเบอร์ติดต่อด้านล่าง 0894588661 ครับผมเจจาก Regent Home Car ครับและทีมงาน Regent Home Car ทุกท่านพร้อมดูแลลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับหรือถ้าเกิดสะดวกสแกน QR Code ครับด้านบนตรงนี้สแกนได้เลย แล้วเจอกันที่ Regent ครับวันนี้ผมเจขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ